อืม
สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
ร้านอนุวัฒน์พันไม้
วันนี้ป้าบุกถึงหลังบ้านเลย กำลังเตรียมดินนะคะ เตรียมดิน เตรียมดินปลูกเนาะ
จ้า
แม่นบ่ค่ะ
ปลูกทำดินปลูก
เตรียมดินปลูก
ใครสนใจมาเลยค่ะ ราคาปลีกส่ง
นี่เจ้าของร้านเพิ่นก็ได้
อ่า ราคาปลีกส่งค่ะสวัสดีค่ะ ทั้งปลีกทั้งส่ง
ผู้งามคือหยังนี่เด้
จ้างามคือกันกับป้าอรป้าอรกับคนงาม
<laughs>
<laughs> นี่นะคะกล้วยกะ
มา มาเบิ่งดู
กล้วยน้ำว้า
พามาเบิ่งแหน่ย่างนำหน้าดูเจ้าของร้านนั่นนะ
จ้าจ้า นี่นะคะกล้วย กล้วยน้ำว้าปากช่องห้าศูนย์ลูกใหญ่เครือใหญ่
พัน พันหยังก่อนเนี่ยค่ะ
ปากช่องห้าศูนย์
ที่อันอัน
ที่อัน
อันท่านผู้ใหญ่เพิ่นอัน
ค่ะที่เพิ่นว่าให้เอาไปปลูกนะมันจะเครือใหญ่ลูกใหญ่
อ๋อ อ๋อ
เครือใหญ่เลยค่ะใหญ่เลือกเอาเลยป้าอรชอบต้นนี้แต่ว่าจะเอาออกยากอยู่ดอกเพราะว่าหากมันสิลงพื้นอยู่คิดว่า
งามคักเนาะ
เดี๋ยวเรามาดึงให้เราสิเอาต้นใหญ่ต้นน้อยให้เราดึงให้เลยสิบห้าสิบห้าต้นประมาณนี้
ปลูก ปลูกปีหนึ่งก็ย้านเป็นหน่วยอยู่นี่
เป็นค่ะเป็นปีหน้านี่ก็เป็นแล้ว
เพราะว่า
เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วค่ะ อายุเพิ่นได้
กล้วย กล้วยส่วนมากนี่ใช้เวลาเป็นจักเดือนเกาะ คิดว่า
มันก็ต้องเป็นปีหน้าพู้นล่ะ
เป็นปีบ่
ค่ะเพราะว่าปีนี้เราก็เราก็สิเอาไปปลูกเนาะ
จ้า
เพื่อรากเพิ่นสิเดินไป ประมาณปีหน้าฝนปีหน้าก็สิเป็นแล้ว
อย่างงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะหน่อกล้วย ท่านผู้ใหญ่นะคะ สั่งให้ป้าอร เอาไปลงดินแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ กี่ต้นเนาะเจ้าของร้านรู้นะคะ
สิบห้าต้นค่ะ
สิบห้าต้นเพิ่นว่า
ค่ะ
ป้าอรก็ได้ย่างมาเบิ่งแล้วเด้อ
วันนี้ป้าออนก็จะมาเลือกแล้ว
น่ะต้นมักตะกบก็เป็นฮ่มฮ่มฮ่มเย็นแท้ๆต้นตะกบก็ได้
ลงที่นาเลย จ้ะ
เอามาไว้ฮ่มคักเนาะมื้อนี้บุกฮอดหลังบ้านเราเลยพู้นน่ะกกไม้เราเยอะแยะเลย อันนี้ต้นอิหยังก็ฮึนี่คือมางามแท้
อันนี้พญากาสัก
โอ้ย
บ้านเฮาก็เอิ้นตองทึ่งค่ะ
คือมางามคักแท้อันนี้
อ่า มันมีนิทานนี่
แม่นบ่
ใบ
อะ
ใบมันน่ะห่อคนน้อยก็ได้เพิ่นว่ามีมีคนไปได้ลูกแล้วบ่มีผ้าห่อ
เจ้า เจ้าย่างไปให้ เอฟ ซี ข้อยเบิ่งดูจับให้
ค่ะเพิ่นก็เลยเอาเพิ่นก็เลยเอาใบตองอันนี้ห่อเด็ก
เอฟ ซีของเรา โอ้ เป็นตำนานบ่มีตำนานบ่ค่ะ
ตองทึ่งเป็นตำนานค่ะ เป็นตำนาน มันสิใหญ่กว่านี้ค่ะอันนี้ใบมันยังอ่อนอยู่ ถ้าใบใหญ่มันมันใบแก่มันจะใหญ่กว่า
อ๋อ ต้นอิหยังก่อคะเนี่ย
พญากาสัก แต่ถ้าเป็น
พญา พญากาสัก
ปลูกไว้หน้าบ้านก็ได้ มันจะเป็นไม้มหานิยม
เป็นไม้มงคลแม่นบ่ค่ะ
ไม้มงคลมหานิยมค่ะ คนนิยมชอบปลูกหน้าบ้าน
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ค่ะ
ต้นไม้นี่นะค่ะ
แม่นค่ะถ้าเขาไปเบิ่งใน YouTube ด้วยค่ะคือจะบอกเลยความหมายว่ามันมีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
พญากาสัก
อ๋อ
ถ้าภาษาบ้านเฮาก็ตองทึ่งตองทึ่ง
อันมีตำนานหยังเว้าให้เอฟ
มีตำนาน
ซีอั่นป้าอรฟังแหน่ ตำนานแต่กี้แต่ก่อนที่เจ้าจำได้
ก็ ที่เคยอันเพิ่นเล่าเป็นนิทานมาว่า
เออ
เพิ่นไปไปได้ลูกอยู่ในป่าแล้วหาผ้าหาหยังบ่ได้เพิ่นก็มาห่อคนน้อยนะคะ
อ๋อ
ใบตอง
ก็เลยเป็นตำนานมาเลยแม่นบ่ค่ะ
ค่ะก็เลยเป็นตำนานแบบว่าห่อคนน้อยก็ได้หรือว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดเถียงไร่เถียงนาก็ได้เนาะไปแอ้มเถียงก็ได้ใบมันใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ใช้อั่นประโยชน์ได้หลายอย่าง
ค่ะ รา
ลอง
ราคาจั่งใดล่ะบาดนี้
ราคาถ้าเป็นถุงน่ะขายต้นละร้อยค่ะ ต้นละร้อย
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นกระถางอย่างนี้มันก็ขายแพงอยู่เป็นกระถางละสองร้อย
อ๋อ
เพราะพันต้นใหญ่แล้ว
ค่ะ ต้นบักใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หายากเด้บ่ค่อยมี
แม่น ป้าอรก็อยากได้อยู่เดะนี่
จ้ะเอาไปเอาไปปลูกอยู่นาเอาไปเฮ็ดแนว
เบิ่งแหน่ นี่
เวลาหน้าแล้งมันจะยุบ
จักร้อยห้า
แต่เวลาหน้าฝนมันจะขึ้น
จักร้อยห้าสิบบ่ได้บ่นี่ต้นนี้
เป็นกระถางบ่
แม่น
อุ้ยต้นงามเลยต้นน่ะต้นนี้เขาก็งามแล้ว
ฮ้วย ก็เอาต้นงามงามเลย
<laughs>
<laughs> ลูกค้าประจำเนาะ
ลูกค้าประจำบ่
เออ
ร้อยห้าสิบ
ก็สิเอาไปไว้อยู่ในเรือนบ่ได้ ไปปลูกในหน้าเรือนคือเจ้าว่าหั้นเดะ คันว่าเป็นต้นไม้มงคลเนาะ
เออ
เออ
งั้นอยากได้ก็เอาเลยเอาตัวนั้นน่ะเดี๋ยวอันให้เรามายกให้
อ๋อ ร้อยห้าสิบโอ้ยบักอย่างงามเลย
ค่ะ ลดให้ขาประจำ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ
แล้วหนูก็สิเอาอันลงใส่กระถางใหม่
เออ เจ้าก็ลงใส่กระถางแหน่
ค่ะ
จั่งแม่นงามหลายอื้อ
งามเนาะงามเฮ้ยกล้องแจ่มขนาดเลย
ข้อยอยากเอา ข้อย ข้อยอยากเอา อั่น ไป อั่น ใส่หน้าบ้านข้อยน่ะ
ว่าแม่นพี่อะโทรมา
จักพี่ใดล่ะ ขออนุญาตบ่รับสายเด้อค่ะเด้อ
แม่ <laughs>
ถ่ายคลิปอยู่เด้อค่ะเด้อ
จ้า
ป๊าด งามแท้
สวยสวย
สวยสวย
ก็บอกเอาเป็นถุงค่ะ
สนใจมากเลยนะคะคุณ เอฟ ซี
เอาเป็นคู่ค่ะพี่ป้าอ่อนน่ะมันจะงาม เอาเป็นคู่บ่ล่ะที่จริงในนอกกระถางก็งามเด้อค่ะนะตัวนั้น
ค่ะ
สูงดีมันอยู่ว่า
เจ้าจับออกมาดูละต้นสูงสูงน่ะ เจ๊ อืม อย่างสวยเลย
เดี๋ยวสองต้นก็สองร้อยนึงอะ นี่ป้าอรพอดีเลย
ต้นงามแท้ อืม
สวยๆเอาไปปลูกเป็นคู่
เอาก็เอาจักสามต้นแล้วมันจั่งค้ำกันนี่เอาต้นใหญ่นำนี่ต้นนี่ล่ะ
บอก ตัวนี้
เออ เจ้าก็ลดให้ข้อยแล้วนี่
ตัวนี้มันลดได้ ส่ำนั้นเพราะว่าหนูขายสองร้อยที่จริงหนูว่าไว้เป็นแม่พันธุ์เด้ตัว
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละหนูก็ขอนำร้อยห้าสิบหนูสิเอาไปปลูกไว้หน้าเรือนหนูพู้นใด หนูสิเอาสามต้นนี่ล่ะ เออ ก็เป็นสามร้อยห้าสิบแหละ เออ ข้อยว่าเห็นว่ามีตำนานเดะเนี่ยข้อยก็เลยเออ
มีตำนานค่ะ
ข้อยก็เลยอยากเอาไปปลูกลองเบิ่ง
มีตำนาน
ข้อยสิไปปลูกไว้อยู่บ้านนครพนมพู้นใด
ค่ะ
จ้า สาม
เดี๋ยวให้อันคุณพ่อบ้านเพิ่นมา
จ้า สามร้อยห้าสิบแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ย จะแม่นงามเดะบัดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าอรได้ต้นไม้มงคลแล้วบัด ป้าอรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ วันนี้ป้าอรบุกถึงหลังบ้านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ